ดูออก พิ้งกี้สาวิกาวิเคราะห์แรง หลังนิการากัวร้องไห้ตอนคว้ามง การประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2023 ครั้งที่ 72 ได้จบลงไปแล้ว ปีนี้ได้ผู้ชนะคือนางงามจากประเทศนิการากัว ที่สามารถคว้าตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 ไปครอง ส่วนตัวแทนสาวไทยอย่างแอนโทเนียโพซิล ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ไทยรอบลึกที่สุดใน 35 ปีที่ผ่านมา โดยได้ตำแหน่งรองอันดับ แม้จะชวดมงที่ 3 ไป แต่แฟนนางงามต่างก็ภูมิใจกับตัวแทนประเทศไทยปีนี้เป็นอย่างมาก และถึงแม้ว่าการประกวดจะจบลงไปแล้ว แต่กระแสก็ยังไม่แผ่ว เพราะล่าสุดมีการแชร์คลิปของนางเอกสาวพิ้งกี้สาวิกาว่อนโซเชียล หลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาวิเคราะห์ท่าทางและพฤติกรรม หลังนางงามนิการากัวร้องไห้ หลังจากที่ได้ทราบว่าตนเองได้รับตำแหน่ง โดยพิงกี้ได้ออกมาพูดว่าให้พูดความรู้สึกจริงๆไหม เอาแบบไม่โกหกเลยนะ ตอนดูนิการากัวร้องตอนได้รับรางวัล ฉันรู้สึกว่าเขาไม่ได้ร้องแบบ ฉันรู้สึกว่าเขาร้องไห้แบบเหมือนรับอำลาตำแหน่ง เหมือนรู้ว่าฉันต้องร้องไห้ เธอเข้าใจไหม อันนี้เป็นนักแสดงมาแล้วรู้ไง พอได้ตำแหน่งแล้ว เหมือนเขารู้ว่าเขาต้องร้องไห้ มันไม่ได้ร้องออกมาจากความรู้สึก อันนี้อาจจะคิดไปเองนะ เขาร้องไห้แบบปลอมๆปะวะ ไม่รู้นะ อันนี้แค่คิดๆ แต่ไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันไหม กี้ไม่รู้ว่าเขารู้มาก่อนไหม แต่ร้องแบบธุรกิจ feel นั้นปะ เออคิดไปเองปะ รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม เราไม่อยากเข้าข้างคนของเราเอง แต่เขาร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา คือเราเห็นมาตลอดว่าเวลาเราชนะแล้วได้มงกุฎ เราจะต้องทำแบบตกใจ feel นั้นอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นจริตเขาก็ได้นะ อันนี้มองในมุมเขา เขาอาจจะเป็นคนร้องไห้ยาก แต่เรารู้ว่าแอนเนี่ย เราเห็นแป๊บนึงเรารู้ว่าแอนตัวสั่น เรามองยังเห็นเลยว่าแอนตัวสั่นจริงๆ เหมือนตื่นเต้น แล้วรู้สึกจริงๆ แต่เขามันเหมือนแบบฮะ ฉันหรอ มันยังไม่มาอะ ไม่รู้นะ อันนี้คิดเอง แล้วตอนที่เขาอยู่กับเพื่อนนางงาม แล้วทุกคนมาเชียร์ ฉันก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่มาว่ะ เสียใจอะ มันเหมือนดีใจปนร้องไห้ที่มันไม่ใช่อะ